ขับรถเที่ยวเปิดหลังคาต้อนรับลมหนาวครับกับ Mercedes-Benz C สามร้อย Cabriolet รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ สี่หมื่น กิโล ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้มีอะไรเด่นๆ
Yes.
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคันที่ สอง ที่เข้ามาใน BENZ NK ของเรานะครับ และคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพโดยรวมดีมากๆ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ เป็นแค่ สี่หมื่น กิโล กับ Mercedes-Benz C สามร้อย Cabriolet หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียก Cabriolet นะครับ Cabriolet หรือว่า Convertible เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ Mercedes-Benz เขาจะเรียกว่า Cabriolet นั่นเองนะครับผมต้องถือว่าเป็นรุ่นแรกใน C-Class นะครับที่ทำตัว Cabriolet หรือว่าหลังคาเปิดประทุนขึ้นมานะครับเป็นหลังคาผ้าใบไม่ใช่หลังคาเหล็กนั่นเองนะครับผมมาในรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นั่นเองนะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถ้าเทียบกับตัวคูเป้นะครับสองประตูสี่ที่นั่งตัว C สองห้าศูนย์ ราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัวนี้จะแพงกว่าถึง เจ็ดแสน บาทด้วยกันนะครับ วันนี้ราคาย่อมย่อมมากๆ น่าใช้ที่สุดและได้สีขาวเบาะดำสุดฮิตด้วยนะครับ ตัวรถมาพร้อมรหัส C สามร้อย นะครับ ไม่ใช่เครื่องดีเซลไฮบริดนะครับ จะเป็นเครื่องตัวเบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ วินาทีนะครับ กับความเร็วสูงสุดที่ล็อกไว้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขามีการรีวิวเรียบร้อยนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยมากถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดมากๆ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือ หลังคานะครับ จากเดิมที่เป็นหลังคาเหล็กเนี่ย มันก็จะช่วยลดน้ำหนักของตัวรถเข้าไปนะครับ ก็เป็นหลังคาผ้าใบ และส่วนใหญ่ในตัวรถเนี่ยเขาใช้วัสดุอลลอยเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถนั่นเอง ทำให้เรียกได้ว่าประหยัดมากๆนะครับ กับแรงม้าเนี่ย สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าถือว่าสูงมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ ไนน์ จี Tronic ด้วยยิ่งประหยัดขึ้นไปอีกนะครับผมตัวรถต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของเขาสวยงามนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG รอบคันแน่นอนครับ ความเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถสวยงามนะครับ การดีไซน์ตกแต่งต้องบอกเลยว่าเน้นการดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับผม แล้วก็มีความหรูหราของตัวรถ มีความเป็นสปอร์ตรวมกันอยู่ในคันเดียวเรียบร้อยนะครับ กันชนหน้านะครับเป็นแบบ AMG แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็น Diamond Radiator Grille นั่นเอง ไฟหน้าแน่นอนครับเป็นระบบ LED Intelligent Light System สามารถปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติ แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี Daytime Running Light อยู่ในโคมเรียบร้อยเลย ล้อแม็กของเขานะครับเป็น
Yes.
AMG ขนาด สิบแปด นิ้ว ลายนี้คุ้นๆ ก็จะอยู่ในตัว C สามร้อย นะครับ หรือว่า C สองห้าศูนย์ ตัวซีดานนั่นเองนะครับผม จะใส่ล้อแม็กลายนี้มา แล้วก็เบรกแบบเจาะรูนะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกที่มีโลโก้ Mercedes-Benz ตรงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของตัว AMG Package นั่นเอง แล้วก็ตัวกระจกมองข้าง ตัวนี้ทำเป็นสี High Gloss Black นะครับ ตัวนี้ทาง BENZ NK เราทำตกแต่งพิเศษ เพื่อให้รถดูมีความสวยงาม แตกต่างจากรถคันอื่นๆนั่นเอง แน่นอนครับประตูของตัว Cabriolet ต้องบอกเลยว่ายาวนี่ลงเทียบตัวได้เลย พื้นที่ห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมต้องบอกเลย แล้วก็แน่นอนตอนนี้เราเปิดหลังคาเรียบร้อย หลังคาเนี่ยใช้เวลาเปิดปิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาที ตัวหลังคาจะเป็นตัวหลังคาผ้าใบนะครับผ้าใบ สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นบนสุดจะเคลือบสารพิเศษทนต่อทานต่อสิ่งแวดล้อมข้างนอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กของตัวหลังคาก็ยังมีการเพิ่มจุดของตัวอลูมิเนียมนะครับเพิ่มเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงของตัวรถนะครับเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับนี่ดูด้านท้ายที่มีขนาดยาวขึ้นมา เสน่ห์ของรถ Cabriolet อีกอย่างนึงก็คือด้านหลังที่ยาวนะครับสำหรับช่องสำหรับเก็บหลังคาผ้าใบด้านหลังนั่นเอง แล้วก็ด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยงามนะครับกันชนหลังแบบ AMG diffuser ท้ายเขาครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยพร้อมปลายท่อคู่นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ของตัวรถรอบคันนะครับ parking sensor ทั้งหน้าและหลัง และถ้าอยากจะเห็นว่าด้านท้ายเนี่ยเก็บสัมภาระได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันเลยนะครับ ตัวนี้อย่าตกใจนะครับ เวลาที่เราไม่ได้เปิดหลังคาใช้งานปกติเนี่ยเวลาเราปิดหลังคาไปเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถดันไปข้างหน้าได้นะครับ ทำให้ห้องเก็บสัมภาระความจุด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว สามารถจุกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบสี่ นิ้วได้ได้ทั้ง สอง ใบแน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นถุงก๊อฟผมว่าก็วางได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่มีความจุสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในการออกแบบนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือนยกคอนโซลทั้งหมดนะครับของ C-Class รุ่นตัวซีดานหรือว่าตัวคูเป้เนี่ยมาใส่เลยจะเหมือนกันทุกประการนะครับแตกต่างกันอยู่ที่ตัวเบาะนั่นเองนะครับตัวเบาะนี้จะเป็นหนัง Dinamica Microfiber ผสม Black Artico นะครับแล้วก็เดินด้ายสีขาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่าตัวที่เป็นเบาะหนังทั้งหมด มันจะค่อนข้างนุ่มกว่า แล้วก็ยึดตัวได้ดีกว่านั่นเองนะครับตัวเบาะโอเคเลย พร้อมตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับพร้อม Memory Package นะครับผมและตัวนี้ลายคอนโซลกลางก็จะเป็นลาย Black Piano นะครับดูหรูหราต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆ แต่ที่สำคัญก็คือลาย Black Piano เนี่ยพอมันเป็นสีดำเงาเนี่ยมันก็จะเกิดรอยขนแมวค่อนข้างง่ายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นแบบตัวท็อป AMG ก็คือสปอร์ตท้ายตัด สาม ก้าน พร้อม Paddle Shift บวกลบที่ฝั่งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้มีระบบ Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว Limit นะครับ Speed นะครับ สามารถวิ่งได้ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถตั้งได้เลยนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ Audio ยี่สิบ พร้อมตัว controller ตรงกลางนะครับ พร้อมระบบ Touchpad นะครับผมตัวนี้ก็ถือเป็นรุ่นแรกๆ แล้วก็เจ้าแรกๆนะครับของรถนะครับที่มีระบบ Touchpad สำหรับควบคุมตัวหน้าจอ มัลติมีเดียนั่นเองนะครับ ตัวกล้องถอยหลังเขาก็มีให้มานะครับ ตัวนี้ก็จะมีเส้นบอกกะระยะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับ ดีไซน์การออกแบบเขาต้องบอกว่าเรียบหรูนะครับ แล้วก็ตัว Dynamic Select สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังมีตัว Belt Feeder ด้วยนะครับ ผมกดมาปุ๊บเนี่ยตัว Belt Feeder ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ทำให้เราเนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ
Yes.
เวลาเราปรับตัวหลังคาเนี่ยเราสามารถปรับกระจกเนี่ยบังคับได้ทั้ง สี่ บานพร้อมกันโดยปุ่มเดียวด้วยนะครับผมขึ้นลงทั้งหมดได้เลยนะครับ ไม่ต้องมา control ตัวตรงฝั่งแผงประตูนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโอเคเลย ลองนั่งดูด้านหลังกันดูนะครับ ตัวนี้เวลาเบาะกำลังปรับมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นระบบไฟฟ้าเลื่อนมาด้านหน้าให้แบบอัตโนมัติ เราขึ้นลงได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราเปิดหลังคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องก้มหัวเลยเราขึ้นเดินขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปนั่งดู เบาะจะเป็นแบบ สอง ที่นั่งนะครับผมตรงกลางเป็นช่องวางแก้ว ลองปิดดูนะครับ เวลาถ้ามีคนขับขี่ เมื่อกี้ผมตั้งเนี่ยของผมขับพอดีแล้ว นั่งสองฝั่งได้จริงมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมโอเคเลย ย้ำกันอีกทีนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ วิ่งน้อยเป็นแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโล ราคารถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้นะครับ BENZ NK ของเรานะครับ จัดราคาพิเศษให้เลยนะครับ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่กำลังมาหารุ่นนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ ด้วยใจจริงนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หายากมากๆนะครับ เข้ามาน้อยมากๆใน BENZ NK ของเรานะครับ และที่สำคัญคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยสภาพดีสุดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ